สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ศึกษาความเป็นไปได้เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมลาว จีน เวียดนาม ครับสำหรับแขวงพงสาลีที่อยู่เหนือสุดของสปป.ลาวนะครับซึ่งมีสภาพภูมิประเทศเหมือนเป็นหลังคาของประเทศลาวเลยก็ว่าได้ครับ ประชากรแขวงพงสาลีตอนนี้นะครับมีอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 1,890,777 คนซึ่งประกอบด้วยหลากหลายชนเผ่าเลยนะครับ ในอดีตครับแนวลาวฮักชาติได้สร้างเขตปลดปล่อยแขวงพงสาลีเคียงคู่กับแขวงหัวพันนะครับเนื่องจากมีแนวหลักคือพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์จีนครับปัจจุบันครับเขตเศรษฐกิจแขวงพงสาลีก็พึ่งพาประเทศจีนแล้วก็เวียดนามมากเลยนะครับสินค้าส่งออกสำคัญของผงสาลีก็คือใบชาแล้วก็ของป่าและปลายเดือนที่ผ่านมาครับที่เมืองยอดอูแขวงพงสาลีองค์กรปกครองแขวงพงสาลีกับกลุ่มบริษัทยูเจิงลงทุนของจีนได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU นะครับเพื่อศึกษาสำรวจเก็บข้อมูลความเป็นไปได้นะครับในการที่จะพัฒนาท้องที่และก่อสร้างเขตเศรษฐกิจอยู่ที่3แจประเทศลาวจีนและเวียดนาม เมืองยอดอูเหนือสุดของแขวงพงสาลีด้านหนึ่งก็ติดกับเมืองฟูเอ๋อมณฑลยูนานและอีกด้านหนึ่งก็ติดกับที่จังหวัดเดียนเบียนประเทศเวียดนามเมืองยอดอูเป็นต้นน้ำอูสายน้ำที่ไหลจากเหนือสู่ใต้จากเมืองยอดอูไหลผ่านแขวงหลวงพระบางและบรรจบแม่น้ำโขงที่ปากอูขณะนี้ครับกลุ่มทุนจีนได้ลงทุนสร้างเขื่อนไฟฟ้า7แห่งบนสายน้ำอูอยู่ในแขวงพงสาลี4เขื่อนและแขวงหลวงพระบาง3เขื่อนแล้วนะครับซึ่งดูจากการลงทุนนะครับแล้วก็สภาพของเมืองเนี่ยเป็นไปได้มากเลยนะครับที่จะสามารถสร้างสามเหลี่ยมทองคำได้เลยนะ ซึ่งสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่ติดกับจีนแล้วก็เวียดนามสำคัญนะครับในอนาคตอันใกล้ก็ขอให้โครงการนี้เกิดได้เร็ววันนะครับประชาชนก็จะได้มีรายได้มีงานทำกันนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี